ชะพลู ชื่อสามัญ YB Tail Leaf Bus ชะพลูชื่อวิทยาศาสตร์ ไปเป้ซาแมนโตซัมร็อก จัดอยู่ในวงศ์พริกไทย มีชื่อท้องถิ่นอื่นๆว่า ผักพลูนก สรรพคุณของชะพลู แก้การท้องอืด ท้องเฟ้อ หากรับประทานในปริมาณมาก หรือติดต่อกันเป็นเวลานาน แคลเซียมที่มีอยู่ในใบชะพลูจะเปลี่ยนเป็นแคลเซียมออกซาเลต ซึ่งสารชนิดนี้เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคนิ่วในไตได้ ดังนั้นจึงควรดื่มน้ำตามมากๆ เพื่อให้สารออกซาเลตจืดจางลง ประโยชน์ของใบชะพลู ใบชะพลูมีรสเผ็ดร้อน ช่วยทำให้เจริญอาหารมากยิ่งขึ้น รากชะพลูเป็นหนึ่งในส่วนผสมของตำรับสมุนไพรพิกัดยาตรีสาร ช่วยบำรุงธาตุ บำรุงโลหิต เมนูใบชะพลู ได้แก่ แกงคั่วไก่ใบชะพลู แกงคั่วหอยขมใบชะพลู หมูห่อใบชะพลู ไข่น้ำใบชะพลู ยำตะไคร้ใบชะพลู เมี่ยงปลาเผาใบชะพลู ยำปลาทูใบชะพลู เป็นต้นค่ะ